ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ไม่ต้องลงทุนทำง่ายรายได้หลักแสนร่วมเป็นหนึ่งกับพันธมิตรเบ็ดเวค่าคอมสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ที่ First Comment กดเข้าไปได้เลยนะครับ ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ชูเสื้อแล้วครับทางการแอสตันวิลล่ายืมบาร์คลีย์ใช้งานหนึ่งซีซั่น สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ายืมรอสบาร์คลีย์มิดฟิลด์ของเชลซีมาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งซีซั่นเรียบร้อยขณะที่ดีนสมิธมั่นใจจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้แน่นอนนะครับแอสตันวิลล่าประกาศยืนยันการดึงตัวรอสบาร์คลีย์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษของเชลซีทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเข้าถิ่นวิลล่าพาร์คในสัญญาแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับโดยกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีย้ายจากเอเวอร์ตันมาอยู่กับเชลซีในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด แล้วก็ลงสนามไป ห้าสิบสอง เกมแต่ว่าฤดูกาลนี้โอกาสลงสนามยิ่งน้อยลงไปนะครับเนื่องจากในแดนกลางมีคู่แข่งหลายรายแถมซัมเมอร์นี้สิงห์บลูส์ยังดึงแข้งมาอย่างคายฮาเวสและก็ฮากิมซิเยกมาเสริมทัพอีกด้วยแหละครับขณะที่ดีนสมิธผู้จัดการทีมของสิงห์ผงาดก็มั่นใจนะครับว่าได้นักเตะคุณภาพอย่างรอสบาร์คลีย์มาร่วมทีมและเขาจะสามารถทำผลงานได้ดีและช่วยยกระดับของทีมได้อย่างแน่นอนทั้งนี้บาร์คลีย์แจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของเอเวอร์ตันตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับก่อนลงเล่นให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นัดทำได้ ยี่สิบเจ็ด ประตูและเวลานั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษก่อนติดทัพสิงโตคำรามไป สามสิบสาม นัดและก็ทำไป หก ประตูล่ะครับ ชูสไลครับมาแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศคว้าตัวรูเบนดิอาสเสริมหลัง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศการคว้าตัวรูเบนดิอาสประกันหลังจอมแกร่งเลือดฝอยทองมาจากเบนฟิก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยค่าตัวสุดโหดเลยทีเดียวแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมมหาเศรษฐีแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำการคว้าตัวรูเบนดิอาสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกสมาจากเบนฟิก้ายักษ์ใหญ่แห่งลีกแดนฝอยทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับสัญญาร่วมงานกันยาวถึง หก ปีสำหรับค่าตัวของประกันหลังวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้อยู่ที่ หกสิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทโดยที่เรือใบสีฟ้าอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก สาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทตามเงื่อนไขต่างๆที่ตกลงกันไว้ในสัญญาแหละครับโดยดิอาสถือเป็นแข้งใหม่รายที่สามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากเฟรานตอเรสปีกทีมชาติสเปนที่ดึงมาจากบาเลนเซียนะครับและก็นาธานอาเคกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ที่ดึงมาจากเดอะเชอรี่บอนมัดทั้งนี้ดิอาสจะได้สวมเสื้อเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หมายเลขสามสำหรับการสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แหละครับหากขอบคุณทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ